สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเอ๋ยร้านภูมินอะไหล่ยนต์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้เอ๋ยจะพามาชมผานพรวนใส่รถรุ่น M นะคะ มีทั้งของ เค เค นะคะ พี ที เอส พี ที ไคเฮงหลีตาช้างนะคะ ซี เอ็ม ที นะคะ เป็นต้นนะคะ หากลูกค้าท่านใดไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆของทางร้านนะคะ กดติดตามได้ที่ภูมินอะไหล่ยนต์ได้เลยนะคะ ทั้ง Facebook YouTube และ TikTok นะคะ แม่ค้าจะมาทำคลิปลงรายละเอียดแต่ละตัวให้ชมกันเป็นตัวๆเลยนะคะ ร้านภูมินอะไหล่ยนต์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองเพียอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจอยากเข้ามาเลือกชมสินค้า กดพิกัดมาได้ที่ภูมินอะไหล่ยนต์ได้เลยนะคะ หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง อ่าเหมือนเดิมค่ะ จัดส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากเข้ามาเลือกชมมาได้เลยนะคะ ฝากติดตามร้านภูมินอะไหล่ยนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ